สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 608 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะผมก็ไปได้พระมา 2 องค์นะครับพี่ๆนะไปได้พระ 2 องค์มา 2 องค์นะครับเป็นพระ หลวงพ่อเงินนะครับเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับ องค์ที่1นะครับเป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับพี่ๆนะเป็นเหรียญจอบใหญ่ 2 ชาย ส่วนองค์ที่2นะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A นะครับเป็นพิมพ์นิยม A นะครับพี่ๆนะเห็นไหมครับต้องบอกว่าพระ2องค์นี้โอ้โหหิ่งๆบ้านๆเลยนะพี่นะเห็นไหมพี่ๆสังเกตฝุ่น พวกฝุ่นพวกขี้แมงมุมเนี่ยเห็นไหมขี้แมงมุมขี้ยุงเนี่ยเข้าไปยัดไปเต็มหมดตามซอกนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพวกฝุ่นพวกเนี้ยคราบเขียวๆพวกเนี้ยเห็นไหมพี่ อันนี้ต้องบอกว่าพระบ้านๆเลยนะพี่นะ จะบอกว่าเพิ่งลงจากหิ้งเลยก็ได้พี่อาจจะบอกว่าเพิ่งลงจากหิ้งเลยก็ได้นะพี่ๆนะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ ค่อยมาดูกันนะครับพี่ๆนะ ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN เว้นวรรค987 TTN เว้นวรรค987 นะครับ มาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะ เอาองค์ที่หนึ่งเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่เอาองค์นี้เลยเผื่อมีพี่ๆแบบรีบๆนะอยากจะดูองค์นี้ก่อนให้ดูเลย นะครับเห็นไหมครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยม A นะครับพี่ๆนะ เป็นพิมพ์นิยม A นะครับเป็นพิมพ์นิยม A เห็นไหมครับพระเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผิวแบบหิ่งๆเดิมๆเลยนะพี่นะพระเนี่ยไม่ได้ผ่านการใช้พี่ผมบอกเลยผมพูดตรงๆเลยผมพูดจริงๆเลยพระเนี่ยไม่ผ่านการใช้พระองค์เนี้ยดูจมูกเห็นไหม เห็นสันจมูกไหม แล้วตาเห็นไหมพี่เป็นเม็ดเลย เม็ดตาจมูกปากคางเห็นไหมใบหูรวมถึงทั้ง องค์ประกอบโดยรวมต่างๆพี่ ไม่ผ่านการใช้เลยเห็นไหมครับนี่ตาเห็นไหม จมูกนะครับเนี่ย อันเนี้ย เขาไม่ได้เรียกว่าผ่านการใช้นะพี่ผ่านการจับนะครับมือเราเนี่ยครับพี่จับนะครับจับส่องนะครับจับส่องก็ ผิวนะครับผิวที่เขาเคลือบอยู่บางๆเนี่ยเขาก็จะหลุดออกไปไหมก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมพี่เห็นไหมก็จะผิวก็จะเปิดดีนะครับแบบนี้เราจะเห็นเนื้อนะครับดีเลยนะครับแบบนี้เราจะเห็นเนื้อว่านี่พระเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับพระเขามีเป็นเนื้อเหลืองอมเขียวจริงๆนะครับพี่ๆนะ เห็นไหมครับมาไล่ดูนะพี่นะขั้นตอนแรกนะครับเราก็ดูใบหน้านะครับเห็นไหมตาสองข้างนะครับติดชัดเจนนะครับ ตาฝั่งนี้จะสูงฝั่งนี้จะต่ำเห็นไหมครับพี่ๆจมูกนะครับเห็นไหม โด่งเลยนะครับปาก มีริมฝีปากมีคางนะครับโอ้โห มองดูเหมือนคางคนจริงๆเลยนะพี่นะใบหูนะครับติดเป็นแท่งเหมือนพระสังกัจจายเลยพี่เห็นไหม รวมไล่ลงมานะครับริ้วจีวรเห็นไหมครับนี่ ริ้วจีวรนี่ต้องบอกว่าเป็นเส้นริ้วจีวรคมๆเลยนะ คมๆแล้วมีเส้นแซมด้วยพี่ๆเห็นไหม พิมพ์ A นะครับนี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นร่องนะครับร่องยาวถ้าเป็นพิมพ์ B นะครับตรงนี้เขาจะเป็นก้อนนะครับ ส่วนนิ้วมือนะครับนิ้วมือบางท่านนะบอกเอ๊ะทำไมเป็นคล้ายๆมือรองนั่งแบบนี้ก็มีได้นะพี่นะแบบนี้ก็มีได้นะครับแต่ปกติแล้วเขาจะติดแค่ปลายมือนะพี่นะอันนี้น่าจะติดเต็มนะครับน่าจะติดเต็มแต่หลักๆนะครับนี่เขาจะมีตราพระอินทร์ตรงนี้นะครับพี่ๆ เขาจะมีตราพระอินทร์ตรงนี้นะครับ เป็นเนื้อเกินนะครับคล้ายๆรูปดวงตานะครับพี่ๆนะเป็นเนื้อเกินคล้ายๆรูปดวงตา เห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยผมไม่อยากจะเอา อะไรไปเขี่ยนะพี่นะ ถ้าเขี่ยแล้ว มันจะเสียแบบ ความธรรมชาติจะเสียความธรรมชาติเสียความเดิมๆที่พระ เขาให้แลดูง่ายแล้วก็เป็นพระที่น่าจะบอกว่าเป็นพระที่ลงจากหิ้งมาใหม่ๆเลยก็ว่าได้นะพี่ๆนะ เห็นไหมครับ มา เห็นไหมครับตรงหน้าอก เห็นไหมเป็นก้อนเลยนะพี่นะริ้วจีวรนะคมชัดลึกนะครับนี่ตรงนี้ก็จะมีตาพระอินทร์นะครับตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกิน2ขีดเห็นไหม นะครับและดูด้านข้างเห็นไหมครับด้านข้างในองค์นี่โอ้โหพอดีเลยพี่ๆจ๋าหนามากใหญ่มากไม่ดีนะพี่นะขนาดเนี้ยความหนาความบางขนาดเนี้ยพอดีเลยเห็นไหมล่ำสันพอดีเลยนะครับเห็นไหมเส้นริ้วจีวรคมชัดลึกนะครับแล้วคราบต่างๆเนี่ยคือคราบธรรมชาติเขานะพี่นะผิวเดิมๆนะครับผิวบ้านๆผิวหิ่งๆนะแบบนี้เขาเรียกว่าผิวเดิมๆบ้านๆหิ่งๆเห็นไหมครับ เห็นไหมดูริ้วจีวรต่างๆนี่ครับนี่ดูคราบเขียวๆเนี่ยตามซอกคราบเขียวนี่ปนคราบฝุ่นนะพี่ๆนะเห็นไหม แล้วดูใต้ฐานนะครับพี่ๆอ๋อลืมบอกนะครับนี่เขาจะมีเนื้อเกินตรงนี้นะ สังกติกับริ้วจีวรเนี่ยเขาจะมีเนื้อเชื่อมกันถ้าเป็นพิมพ์ A นะพี่นะเขาจะเป็นเนื้อเชื่อมกันถ้าเป็นพิมพ์ B ก็ตรงนี้จะไม่มีเนื้อเกิน ดูใต้ฐานครับดูใต้ฐานนี่ ใต้ฐานก็จะมีร่องรอยนะครับการแต่งตะไบนะครับแล้วก็จะมีร่องรอยการกั้นช่อชนวนเห็นไหม การช่อชนวนเขาไม่ได้กลมเป็นเหรียญบาทนะเห็นไหมเขามีแบบคล้ายๆวงรีด้วยเห็นไหม นะครับองค์นี้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเอา 7,500 บาท 7,500 บาทเอามาแบ่งปันพี่ๆเลยนะครับเอามาแบ่งปันพี่ๆเลยนะครับ ดูใกล้ๆนะพี่ๆนะเห็นไหมครับนี่ เห็นไหม พระไม่ผ่านการใช้นะเนี่ยดู เม็ดตาเลยครับนี่เป็นเม็ดเลยนะครับ จมูกเห็นไหมครับโด่งปากคางนะครับ เห็นไหมครับไล่ๆดูนะผิวพรรณเห็นไหมพี่ๆองค์นี้ผมบอกเลยว่าเป็นพระเดิมๆบ้านๆแล้วก็เป็นพระเพิ่งลงจากหิ้งเลยก็ว่าได้นะพี่นะ เห็นไหมพวกคราบฝุ่นพวกคราบอะไรเนี่ยผมไม่ล้างนะพี่นะใครอยากเอาไปล้างมาแบ่งกับผมไปเลยพี่ใครอยากล้างนะใครเห็นแล้วหมั่นเคี้ยวอยากจะล้าง มาเลยพี่ทักมาแบ่งผมไปเลยนะ ถ้าหมั่นเคี้ยวอยากจะล้างนะพี่นะ เห็นไหมผมไม่ล้างอะพี่ผมไม่ล้างเพราะว่าถ้าล้างปุ๊บเสียความเดิมเลยเสียความแบบ โอ้โหเสียธรรมชาติอะพี่ธรรมชาติเขา ให้มาเป็นพระที่ดูง่ายสบายตาแล้วนะพี่นะ เห็นไหม ดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมาดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับไม่ชอบเลื่อนผ่านพี่ไม่ชอบเลื่อนผ่านนะ เอาไว้เฉพาะคนที่เขาชอบ เขาศึกษา คนที่เขาชอบจริงๆเขาศรัทธานะครับเขาไว้ดูนะพี่เราไม่ชอบ มันเรามีความเห็นต่างก็เลื่อนผ่านไปเลยพี่เลื่อนผ่านไปนะ เอากันตรงๆนะพี่นะเห็นไหม ดูความธรรมชาติเห็นไหมเดิมๆองค์นี้นะครับเดิมๆเอาไป 7,500 บาท 7,500 บาทนะครับพี่นะองค์ที่1นะ 7,500 บาทนะครับมาดูองค์ที่2องค์ที่2เนี่ยเป็นเหรียญจอบพี่อย่างที่ผมบอกนะเหรียญนี้นะ พระเขาจะเป็นเนื้อแบบ ออกแดงๆนะพี่นะออกสนิมสาแดงๆอมทั้งองค์เลยนะเห็นไหมสนิมสาแดงๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจะมีสนิมสาแดงๆแล้วดูตามซอกพี่จ๋า ดูหยักใยแมงมุมฝุ่น ขี้ ยุงขี้อะไรนะครับเต็มหมดเลยนะตามซอกในลึกเนี่ย แสดงว่าพระองค์เนี้ยอยู่บนหิ้ง ไม่ต้องแสดงแล้วพี่ผมไปเจอมาเขาวางบนอย่างเงี้ยพี่เนี่ย เขาวางอย่างเงี้ย วางไว้เลยนะครับเขาวางผสมกับพระอย่างอื่นไว้เลยนะครับ เห็นไหมครับคราบสนิมเนี่ยพวกเนี้ยเกิดจากอาจจะโดนความชื้นอาจจะ โดนพระอย่างอื่นนะครับ สนิมพระจากองค์อื่นมาติดนะพี่ๆนะเห็นไหมดูริ้วจีวรเห็นไหม นี่ตรงนี้นะครับเป็นแท่งคมๆนะ สองชายนะครับสองชายเขาแยกกันตรงนี้นะเห็นไหม แล้วดูใบหน้าเลยครับนี่ใบหน้าปากจมูกนะพระไม่ผ่านการใช้นะพระชุดนี้พี่เป็นพระเดิมๆนะ พระเดิมๆพระไม่ผ่านการใช้นะเห็นไหมด้านหลังเนี่ยไม่ได้อยู่ข้างนอกเห็นไหมไม่ได้หงายอยู่ข้างทับไว้เห็นไหม ผิวก็จะสวยงามนะครับนี่แลเป็นแอ่งๆเห็นไหมแลเป็นแอ่งๆนะพระเนี่ย พื้นเนี่ยคล้ายๆหลังแบบเลยนะพี่เห็นไหมหูปลิงนะครับนี่หูปลิง นะครับนี่ไหมโค้งมาแล้วจิ้มปุ๊บเป็นหูปลิงตรงนี้นะพี่ๆนะ เห็นไหมแล้วดูด้านข้างนะครับ ก็จะมีการตกแต่ง ดูใต้ฐานนะครับ นี่ก็จะมีการช่อชนวนเห็นไหมครับนี่ช่อชนวนเขาติดอย่างนี้นะเขาติดอย่างนี้เห็นไหมเขาติดอย่างนี้พี่ องค์นี้เอาไป 6,500 บาทนะใครไวใครได้ราคาเนี้ยพระชุดนี้บอกเลยบ้านๆเดิมๆบ้านๆเดิมๆบ้านๆเดิมๆจริงๆ เนี่ยส่องกล้องให้ดูนะพี่ๆนะเห็นไหมดูดิครับตาจมูกปากเห็นไหมนะดูฝุ่นพวกฝุ่นจากใย เต็มหมดนะพี่นะเต็มข้างในนะครับมีพวกฝุ่นพวกหยากไย่พวกขี้ยุงนะครับนี่ สนิมทรายไหม ดูเม็ดไข่ปลาโดยรอบนี่เป็นเม็ดเม็ดเด้งๆเลยพี่ๆ องค์เนี้ยหล่อได้คมแค่นี้ครับพี่หล่อได้คมสุดแล้วนะพระองค์เนี้ยประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหม พระองค์เนี้ยหล่อได้คมติดชัดได้ประมาณนี้เลยพี่เห็นไหม ดูผิวสาเลยครับนี่สาแดงนะฮะ เป็นผิวสาแดง 6,500 บาทพี่องค์นี้ 6,500 บาทนะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันนะราคาแบ่งปันเห็นไหม ด้านหลังเนี่ยสวยงามเห็นไหมพี่มีสนิมทรายไหม เห็นไหมสนิมสาแดงนะครับนี่เนื้อในก็เป็นเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ ไหมด้านข้างนะครับด้านข้าง ไหมด้านข้างเห็นไหมด้านข้างเห็นไหมมีการตกแต่ง เห็นไหมด้านข้างเห็นไหม แล้วด้านใต้ฐานนะครับนี่ เห็นไหมการช่อชนวนแล้วมีรอยแต่งตะไบโบราณโบราณเห็นไหมตัดออกเห็นไหมพี่6,500 บาทองค์นี้ไม่แพงพี่ไม่แพงนะครับราคานี้เอามาแบ่งปันนะครับ ราคานี้เอามาแบ่งปันพี่ๆ FC เลยนะครับรีบเลยพี่ชอบก็ทักมาดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมถอนพระเครื่องต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ